สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับชาวสวนธารโตอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฉีดยาฆ่าแมลงครับผม ฉีดยอดทุเรียนครับ ทุเรียนเพิ่ง แตกยอดอ่อนใหม่ๆครับผม แมลงมันชอบมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ยอดแตก ยอดแตกสวยแล้วครับผมต้นนี้ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกบ่อยนะครับผม ครับเพื่อนๆมาดูยอดแล้วครับผม สูงประมาณ หนึ่งเมตรแปดเลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ยอดแตกนะครับผม แมลงชอบมากนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ผมก็เลย ทำน้ำยาผลิตเองนะครับผม น้ำด่างผสม น้ำยาเส้นครับ ครับผมผมก็จะฉีดประมาณนี้นะครับ ฉีดแบบง่ายๆครับผมสไตล์บ้านๆนะครับผม ฉีดยอดนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงมันมากิน มันมาดูดน้ำน้ำเลี้ยงข้างในนะครับ แดดออกด้วยนะครับผม น้ำยาก็จะซึมเข้าในใบ ได้ดีนะครับผมช่วงแดดออกนะครับ ส่วนน้ำยาที่ผมทำก็น้ำด่างนะครับ น้ำด่างขี้เถ้านะครับผม ผสมกับยาเส้นนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับผม หนึ่งคืน หรือเราก็หรือเราก็แช่ เรื่อยๆก็ได้นะครับผม สามสี่วันก็ได้นะครับผม น้ำก็จะออกสีดำๆนะครับผม ถ้าแช่หลายวันหน่อยมันจะเข้มข้นนะครับผม ผมก็ฉีดประมาณนี้นะครับผม ฉีดแบบง่ายๆนะครับผม มันก็น้ำด่างนี้มันก็จะกำจัดไอ้พวกแมลงมดแมลงนะครับ เพลี้ยด้วยนะครับผม ครับน้ำยาก็ผลิตเองนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ถ้าเราผลิตเองได้เราก็ ทำเองเลยนะครับผม มันก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ฉีดแบบง่ายๆครับผม นะครับ เพื่อนๆก็ทำได้นะครับผม ยาฆ่าแมลงนะครับผม ยากันแมลง ทำเองเลยนะครับผม หรือจะเป็นน้ำด่างเฉยๆก็ได้นะครับผม มันก็จะจับใบนะครับ แมลงก็ไม่มารบกวนนะครับผม ครับต้นนี้ก็ต้นปีครึ่งนะครับ เกือบสองปีแล้วนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆให้ทำยาฆ่าแมลง เองเลยนะครับผม ฉีดผักก็ได้นะครับเพื่อนๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ชาวสวนธารโตด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวฉีดใบแป๊บนึงนะครับขอบคุณครับ